สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานข้อความจากคนรักเก่าของชาวธาตุดิน ธาตุดินได้แก่ราศีกันย์ ราศีพฤษภ ราศีมังกร ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่เขาพิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว ไพ่เนี่ยเป็นไพ่พลังงานโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไป ขอไพ่พลังงานสิบใบ ให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกร ข้อความจากคนรักเก่า หมอโต๊ดอ่านตามหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอดูไพ่ของพื้นดวงชะตาของคุณนะครับ มีไพ่ของไพ่ใบแรก มีไพ่แห่งของสี่เหรียญ การกลับมากอดกับความรู้สึก การกลับมารักตัวของคุณเองมากขึ้นก็ได้ หรือเป็นไพ่แห่งการที่คุณอาจจะมีความหวังความหวังในอนาคตที่จะมีเงินเก็บเพิ่มพูนของคุณนะครับ มีไพ่ของห้าเหรียญ ความเหน็บหนาว ความอ้างว้าง ในวันเวลาที่เดินตามใครสักคนหนึ่งกลับไม่เคยเห็นคุณเห็นค่า ในสิ่งที่คุณเดินตามในสิ่งที่คุณทุ่มเทให้กับใครสักคนหนึ่งนะ เป็นไพ่แห่งความเหน็บหนาว ความอ้างว้างนะ เป็นไพ่แห่งการที่เหมือนกับการที่คุณหยุดเดินตามใครสักคนหนึ่ง คุณโฟกัสถึงเรื่องของคุณเองซะมากกว่าแล้วก็ได้นะ มีไพ่ของไพ่สิบถ้วยนะครับ เป็นไพ่ของความเติมเต็มความอบอุ่น ความที่คุณกับเขาเคยพูดคุยถึงเรื่องอนาคตด้วยกันก็ได้นะ มีไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ ในมือของคุณนะครับ เป็นไพ่ของ Eight of Wands เนี่ย เป็นไพ่ของการที่กลับมาคิดการกลับมาทบทวน หรือเป็นไพ่โอกาสที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ให้กับตัวของคุณเองนะครับ มีไพ่ของการแอบสืบแอบส่อง ความดื้อความรั้นกับอดีตที่ผ่านมานะ หรือเป็นไพ่แห่งการที่มีคนคนหนึ่งที่อยากติดต่อกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เป็นคนอดีตที่ผ่านมาของคุณนะครับ เป็นไพ่ของ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรม คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางก็ได้นะครับ ขนส่งต่างๆได้นะ มีไพ่แห่งการที่วางแบบแผนการวางเป้าหมายให้กับตัวของคุณเอง เป็นไพ่ของคนที่มองถึงอนาคตในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณคาดหวังไว้ อนาคตข้างหน้าเราไม่รู้เป็นเป็นยังไง แต่ในปัจจุบันคุณได้วางแบบแผนในปัจจุบันจะส่งผลถึงอนาคตข้างหน้าของคุณนะครับ มีไพ่ของ Knight of Cups นะ เป็นไพ่ของอัศวินถือถ้วย มีไพ่แห่งการกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีก็ได้ หรือเป็นไพ่แห่งการพบเจอกัลยาณมิตรในช่วงนี้ของคุณด้วยก็ได้นะครับ มีไพ่ของ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟ เป็นไพ่ของในความคิด เป็นไพ่ของคนที่มีความมั่นคงในตัวของคุณเอง เป็นไพ่ของคนที่มีหน้าที่การงานที่เติบโต เป็นไพ่ของคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านองค์กรต่างประเทศก็ได้นะ หรือเป็นไพ่ของคนที่รับข้าราชการก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของ The Hierophant เป็นไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่ปกปักรักษา ชาวธาตุดิน ทุกสิ่งทุกอย่างมีครูบาอาจารย์นะครับ เป็นไพ่แห่งการเรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมาหรือการที่คุณมีสติ จะสามารถผ่านกับเรื่องราวที่ไม่ดีกับชีวิตของคุณไปได้ เป็นไพ่แห่งการไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิหรือศาสนาที่คุณนับถือก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของเก้าเหรียญ เป็นไพ่ของความโสดใสโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณ เป็นไพ่แห่งการเห็นคุณเห็นค่าในตัวของคุณเอง เป็นไพ่แห่งการที่คุณมีความมั่นคงทางด้านการเงินของคุณด้วยก็ได้นะ เป็นไพ่แห่งการที่มีความหวังและความฝันในอนาคตข้างหน้าของคุณนะครับ เป็นไพ่แห่งการที่ มันปลอดภัยสำหรับที่คุณจะรักในคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ การเปิดใจและยอมรับพลังงานสูงสุดเหนือสิ่งอื่นใดในความรู้สึกของคุณน่ะ คุณอยากที่จะได้รับคนที่เข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนกับคุณ คุณจะรู้สัมผัสถึงความอบอุ่น และความเอาใจใส่ของคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับ มีไพ่แห่งการกำเนิดใหม่ การให้โอกาสกับตัวของตัวเองเป็นครั้งที่สองก็ได้นะ การเปิดใจยอมรับกับสิ่งใหม่ๆ การที่เหมือนกับความรู้สึกที่มันเคยผิดหวัง อาจที่จะปล่อยกับความรู้สึกที่ผิดหวังไปแล้วก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่วันโจนะครับ เป็นไพ่ของความสุข ความสามัคคี ความรุ่งเรือง การมีชีวิตชีวาในตัวของคุณเองนะ คุณเป็นคนที่มีความสุขที่อยู่ในตัวของคุณก็ได้ ในสิ่งที่คุณทำ ในสิ่งที่คุณตั้งใจ ในสิ่งที่คุณวางไว้ เป้าหมายแห่งชัยชนะ เป้าหมายแห่งชัยชนะ และความสำเร็จในตัวของคุณนะครับ เป็นไพ่ของเซลติคอส ไพ่สิบใบนะ อ่า ข้อความจากคนรักเก่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มีไพ่ของไพ่ Nine of Cups เนี่ยเป็นไพ่ของการที่มีคนที่อยากกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดี มีไพ่ของความเติมเต็มความห่วงใยความเป็นครอบเป็นครัว คุณกับเขาเคยมีความหวังและวาดหวังถึงเรื่องอนาคตด้วยกันนะ เป็นไพ่แห่งการที่มีคนคนหนึ่งนะที่อยากจะมีการเดินหน้าเข้ามาทักทายกับคุณ มีไพ่ของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกร ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุลมกุมตุลเมถุน ชาวพฤษภลัคนาพฤษภก็ได้ หรือมีไพ่แห่งการที่มีไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคัดกรองคนที่มีศีลที่เสมอกัน เข้ามาในความรักในความสำหรับสัมพันธ์ก็ได้นะ มีไพ่แห่งการที่มีคนที่ตื่นรู้มีคนที่คิดได้ ในวันเวลาที่ไม่มีคุณมันช่างเหน็บหนาวมันช่างอ้างว้างในความรู้สึกในตอนนี้ของคนคนหนึ่งก็ได้นะ อาจที่จะไม่มีเป้าหมายในชีวิตของเขาแล้วก็ได้นะ เป้าหมายที่เขาเคยวาดหวังกับคุณไว้ด้วยก็ได้นะครับ ขอดูไพ่พลังงานของไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรก่อนนะครับ มีไพ่ของไพ่สิบเหรียญเป็นไพ่แห่งการที่มีความมั่นคงถึงเรื่องอนาคตหรือการที่คุณมีรากฐานอนาคตในตัวของคุณเองก็ได้ มีเงินเก็บที่เพิ่มขึ้น มีทรัพย์สินที่เพิ่มพูนในตัวของคุณ คุณมองถึงอนาคตในแบบของคุณก็ได้นะ กับอดีตที่ผ่านมาคุณกับเขาเคยลงหลักปักฐานด้วยกันก็ได้ หรือการที่คุณกับเขาเคยสร้างรากฐานด้วยกัน เคยสร้างอนาคตด้วยกัน เป็นไพ่ของ The Fool เป็นไพ่ของคนที่คบไปเรื่อย คนที่ไม่ได้ให้สถานะแก่คุณด้วยก็ได้นะ เป็นไพ่ของคนที่ไม่ได้แคร์ในความรู้สึกนะ ที่เป็นไพ่ของการที่เหมือนคนที่เจ้าชู้นะ กับสิ่งที่ผ่านมานะครับเป็นไพ่ของความหนึ่งหนึ่งดาบความจริงความชัดเจนความลับไม่มีในโลกนะครับไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้าการเคลียร์ใจซึ่งกันและกันคุณจะอยู่กับความเป็นจริงและความเป็นไปในปัจจุบันของคุณนะครับมีไพ่ของไพ่ Knight of Cups นะเป็นไพ่ของอัศวินถือถ้วยการที่คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณเป็นคนที่เอาใจใส่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีหรือการที่คุณช่วยเหลือเกื้อกูลกับคนที่คุณรักแต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความไม่ได้เติมเต็มไม่ได้ห่วงใยไม่ได้แคร์ซึ่งกันและกันหรือคนคนนี้ที่เป็นไพ่ของการที่คบไปเรื่อยรักไปเรื่อยก็ได้กินเที่ยวดื่มเล่นก็ได้นะครับมีไพ่ของไพ่หนึ่งดาบนะเด็กถือดาบเป็นไพ่ของการความดื้อความรั้นกับอดีตที่ผ่านมาก็ได้หรือมีคนที่นิสัยเหมือนเด็กๆก็ได้นะมีไพ่ของไพ่ Knight of Pentacles นะครับเป็นไพ่ของความนิ่ง ดูถึงสถานการณ์ ดูถึงสถานการณ์ของคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะมีไพ่ของไพ่ Victory แห่งความสำเร็จเป็นไพ่ของเส้นทางเดินเนี่ยมีทั้งอุปสรรคขวากหนามากมายแต่คุณเป็นคนที่ฝ่าฟันกับทุกปัญหาในการแก้ไขปัญหาในตัวของคุณนะครับเป็นไพ่ของไพ่แปดไม้เท้าการติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยหรือกับอดีตที่ผ่านมาคุณเคยเรียนรู้คุณเคยมีประสบการณ์กับคนคนนี้มาแล้วคุณรู้ทุกๆอย่างเกี่ยวกับเรื่องราวของคนคนนี้คุณเป็นคนที่ ได้คบกับเขาคุยกับเขาครับเป็นไพ่ของ The Moon ความคิดถึงความโหยหากับอดีตที่ผ่านมาเป็นไพ่ของไพ่ King of Pentacles คุณเป็นคนที่เหมือนกับความรู้สึกในที่ผ่านมาเหมือนคุณเป็นคนที่เอาใจใส่คอย support กับเขาทุกๆอย่างทุ่มเททุกๆอย่างนะเป็นไพ่แห่งการ move on ออกมากาลเวลาจะเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้นกาลเวลาจะเป็นเครื่อง คลี่คลายนะมีไพ่ของการที่มีไพ่ของสามดาบความผิดหวังความเศร้าความเสียใจหรือการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นมือที่สามความรักสามเศร้ามันยังมีความเจ็บปวดในหัวใจของคุณอยู่ก็ได้นะมีไพ่ของ Judgment ไพ่ผลวิบากกรรมใครทำอะไรไว้จะได้รับผลแห่งการกระทำอย่างนั้นนะกับสิ่งที่ผ่านมาอาจจะมีไพ่ของการที่รู้ถึงผลแห่งการกระทำเป็นฝ่ายเขาอาจที่เป็นไพ่แห่งความคิดถึงความโหยหาวันเก่าๆวันเดิมๆที่คุณกับเขาเคยดูแลเคยห่วงใยเคยทุ่มเทด้วยกันก็ได้นะในวันนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่มองมาคุณมีความสดใสขึ้นคุณมีความสุขขึ้นมีไพ่ของปัญหาความขัดแย้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาบุคคลที่สามเอาปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เป็นไพ่แห่งการเดินหน้าเป็นไพ่ของการที่เหมือนกับสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมีไพ่ของคนที่เคยมีประสบการณ์ที่เรียนรู้กันแล้วก็ได้นะมีไพ่ของการโอกาสที่คุณจะเป็นคนที่เริ่มต้นโอกาสให้กับตัวของคุณเองเป็นถ้วยแห่งความรู้สึกในความรู้สึกของคุณเนี่ยคุณอยากที่จะได้รับกับการที่คนที่ชัดเจนคนที่เอาใจใส่คนที่ดูแลคนที่ห่วงใยซึ่งกันและกันนะครับไม่มีไพ่แห่งการที่กับอดีตที่ผ่านมาเป็นไพ่แห่งการตื่นรู้การหลุดพ้นออกจากผลวิบากกรรมเพื่อเริ่มต้นใหม่ให้กับตัวของคุณเองก็ได้นะอ่าขอดูไพ่พลังงานของไพ่ ในปัจจุบันของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรข้อความจากเขา เขาอยากที่จะบอกอะไรกับคุณนะครับ มีไพ่แห่งการแอบสืบแอบส่อง เขาคงไม่กล้าที่จะทักทายกลับเข้ามา เพราะข้อกับการกระทำของเขา เขาอาจที่จะทำผิดไว้มากผิดผิดไว้เยอะก็ได้นะอ่า ขอดูไพ่ของไพ่ในปัจจุบันข้อความจากเขา เขาอยากที่จะบอกอะไรกับคุณนะครับ มีไพ่ของไพ่ Knight of Wands นะ เป็นไพ่แห่งการที่มีความรู้สึกที่ยังคิดถึงคุณอยู่ก็ได้นะ หรือเขาอาจจะมีไพ่แห่งการเดินหน้า หรือเป็นไพ่แห่งการที่คุณกับเขาห่างกันไปนานนะ เขาไม่รู้ที่ติดต่อกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณยังไงก็ได้นะ มีไพ่ของพลังงานของไพ่สิบเหรียญ เป็นไพ่ของการที่เหมือนคิดถึงครอบครัว คิดถึงวันที่เขากับเขามีเป้าหมายอนาคตเคยสร้างบ้าน เคยทำทุกๆสิ่งทุกๆอย่างด้วยกันก็ได้ เป็นไพ่ของความอบอุ่นที่ได้อยู่กับคุณนะ เป็นไพ่ของสเตนชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ คนคนหนึ่งจะกลับเข้ามายอมทุกๆสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่จะได้รับหัวใจของคุณกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นไพ่ของการปิดกั้น การบล็อก การมีกำแพง การลังเล การตัดสินใจ หรือมีคนที่รักพี่เสียดายน้องอยู่ในตอนนี้ก็ได้ ในความรู้สึกของเขาเนี่ย อาจจะไปคบกับใครแล้ว คนคนนั้นของเขาอาจจะไม่ได้แคร์เขา ไม่ได้เอาใจใส่เขา ไม่เหมือนตอนที่อยู่กับคุณ เหมือนคุณทุ่มเทให้กับเขาทุกๆอย่าง ห่วงใยเขาทุกทุกทุกอย่าง เป็นไพ่แห่งการที่เหมือนกับเป็นครอบเป็นครัวกันมานะครับ เป็นไพ่ของ The Fool ตอนนี้เขาอาจจะมีมีเป้าหมายในชีวิตของเขาก็ได้นะครับ มีไพ่ของไพ่ Queen of Wands ด้วยเซนส์ของคุณ ด้วยความรู้สึกของคุณ คุณเป็นคนที่มีเซนส์และลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะ คุณอาจจะอ่านความคิดของคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ได้ หรือเป็นไพ่ของคุณอ่านรู้ทุกๆอย่าง ทุกทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องของเขาคนนั้นในความรู้สึกของคุณนะครับ มีไพ่ของคิงถือดาบ เป็นไพ่แห่งการฝ่าฟันหรือการเผชิญหน้า หรือคนคนนี้ที่มีไพ่ของคนที่มีอีโก้เยอะมีฟอร์มเยอะก็ได้นะ เป็นไพ่แห่งการที่เขาอาจจะไม่ไม่ค่อยที่แสดงออกในความรู้สึกในตัวตนของเขาออกมานะครับ มีไพ่แห่งการที่เหมือนมีไพ่ของไพ่ Page of Pentacles นะ เป็นไพ่ของความน้อยใจก็ได้นะ เป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ ในลึกๆแล้วในความรู้สึกของเขาเนี่ย เขาอาจจะมีไพ่แห่งการที่กลับมาคิดทบทวนอยากกลับเข้ามาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่งกับสิ่งที่เขาทำ เขาอาจจะได้รับผลแห่งการกระทำที่เขาทำไว้แบบคุณแล้วก็ได้ เป็นไพ่ของความเจ็บปวดในความรู้สึกในตอนนี้ของเขาก็ได้ เหมือนเหมือนทุกๆสิ่งทุกอย่างว่างเปล่าไปหมดเลยก็ได้นะ มีไพ่ของไพ่ Knight of Pentacles เป็นไพ่แห่งการที่เขาอาจจะดูถึงสถานการณ์ที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณด้วยก็ได้นะ หรือเขาอาจจะสร้างอนาคตเพื่อที่จะพิสูจน์ตัวของเขาเองว่าเขาสามารถดูแลคุณได้ หรือคุณกับเขาอาจจะมีการกลับมาช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ มีไพ่ของหนึ่งเหรียญสิ่งดีๆโชคดีที่เขาทำให้โอกาสที่เขาได้อยู่กับคุณหลุดมือไปก็ได้นะ เป็นไพ่ของความรู้สึกในตอนนี้ของเขา เป็นไพ่แห่งการที่อยากกลับเข้ามา ขอการเริ่มต้นใหม่กับคุณนะครับ เป็นไพ่ของแปดเหรียญ ความทุ่มเท ความตั้งใจ ความพยายามในตัวของเขานะ มีไพ่ของ ไพ่ของ เก้าดาบนะครับ เป็นไพ่ของความเครียด ความกดดัน ความคิดถึงนะ อาจที่จะมีไพ่ของความหงุดหงิดในตอนกลางคืนของเขาก็ได้ ในวันที่ไม่มีคุณที่ ดูแลเขาห่วงใยเขาทุ่มเทด้วยกันนะ เป็นไพ่ของความแบกภาระความรับผิดชอบต่างๆในตัวของเขาก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของ Queen of Pentacles นะ เป็นไพ่ของราชินีถือเหรียญ คุณคือคนที่ดีที่สุด คุณคือคนที่เอาใจใส่เขาดีที่สุด เก้าเหรียญนะครับ มีไพ่ของความคิดถึง ความโหยหา มีไพ่ของคนคนหนึ่งที่ยังคิดถึงยังลืมคุณไม่ได้ ยังเอาคุณออกจากความคิด ยังเอาคุณออกจากความรู้สึกไม่ได้ก็ได้ ในวันที่คุณหันหลังออกมา มีคนคนหนึ่งที่ทนทุกข์ มีคนหนึ่งที่ทนทรมาน ในความรู้สึกที่เขาไม่กล้าเปิดเผยให้กับใครได้ฟังก็ได้นะ เพราะมีไพ่แห่งการที่มีคนคนหนึ่งที่เสียใจ มีคนคนหนึ่งที่เจ็บปวด มีคนคนหนึ่งที่เจ็บปวดกับการที่คุณนิ่งไปก็ได้นะ ในตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่นิ่งขึ้น ดูถึงสถานการณ์ต่างๆที่เขาจะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ ถ้ากลับเข้ามาแล้วยังเหมือนเดิม คุณอาจที่จะพร้อมที่จะตัดเขาออกจากความรู้สึก แล้วเริ่มต้นใหม่ให้กับตัวของคุณเองก็ได้นะ เพราะมีไพ่แห่งการที่คุณเป็นคนที่มีความมั่นคงในตัวของคุณสูงนะ เป็นไพ่ของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับ เป็นไพ่แห่งการที่เหมือนกับความรู้สึกในตอนนี้ของคุณน่ะ เป็นคนที่ต้องการให้กับคนคนหนึ่งกลับมาชัดเจน ถ้าไม่ได้ชัดเจน ก็อาจที่จะจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ให้กับตัวของคุณเองก็ได้นะครับ อขอดูไพ่ ของไพ่ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับ ขอดูไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาครับ มีไพ่ของสเตนนะ การดูแลของคุณ ความห่วงใยของคุณ มีคนที่อยากกลับเข้ามา อ้อนวอนขอร้องกับคุณก็ได้นะ มีไพ่แห่งการอยากกลับเข้ามาถือความรู้สึก ถือหัวใจ เป็น Queen of Cup เนี่ยเป็นไพ่ของการดูแลความห่วงใย ความเอื้ออาทรของคุณก็ได้ เป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณดูแลเต็มที่เอาใจใส่เต็มที่ The Star ชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์แสงดาวแห่งศรัทธา การมีศรัทธาในตัวของตัวเองหรือจักรวาลดึงคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของความเจ็บปวด ความพยายามกับสิ่งที่ผ่านมา มันยังมีความรู้สึกที่เจ็บปวดในความรู้สึกของคุณอยู่นะ มีไพ่ของ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา วันเวลาสิ่งต่างๆ ขึ้นอยู่กับวันเวลาที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์ คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณ เป็นไพ่แห่งการเดินหน้า เป็นไพ่แห่งการ take action ในครั้งนี้ของเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของ The Tower การแตกหักมันก็มีความกลัวกับความรู้สึกว่าเขากลับเข้ามาแล้วจะเหมือนเดิม หรือการที่แก้ไขในสิ่งที่เขาทำผิดไปหรือเปล่านะ มีไพ่ของหกถ้วย คนเก่าๆ คนเดิมๆ ที่อยากกลับเข้ามาเป็นความหวังเป็นอนาคตกันอีกครั้งหนึ่ง The Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลง สายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันที่คุณกับเขายังมีความรู้สึกดีๆด้วยกันอยู่ก็ได้นะครับ มีไพ่ของ Death นะจบเลิกราเพราะไม่ไม่ไม่หรือการที่คนคนหนึ่งไปรู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิตมาแล้วก็ได้ ในวันเวลาเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่พลัดพรากกับความรู้สึก เป็นฝ่ายเขาที่เสียใจกับความรู้สึกซะมากกว่าก็ได้นะครับ มีไพ่ของสิบไม้เท้า มีไพ่ของแปดเหรียญ มีไพ่ของเจ็ดไม้เท้านะ เป็นไพ่ของความแข่งขัน การบล็อก การปิดกั้น การมีกำแพงในตัวของคุณก็ได้นะ เป็นฝ่ายเขาที่อยากกลับเข้ามาทักทาย ขอโอกาสเริ่มต้นในวันเวลาที่เป็นของคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งด้วยก็ได้นะครับ ของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับอขอดูไพ่ของไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับ The Hanged Man นะครับ มันเหมือนไปต่อไม่ได้ มันเหมือนกับไม่ถึง มันเหมือน มันเหมือนกับความคิดของคนคนหนึ่งที่มันติดแงกอยู่ก็ได้นะ เป็นไพ่แห่งการที่มีการรอคอยคนคนหนึ่งกลับเข้ามาเคลียร์ในความรักในความสัมพันธ์หนึ่งดาบความจริงความชัดเจนในความรู้สึกในตัวของคุณด้วยก็ได้นะทุกสิ่งทุกอย่างคือความชัดเจนคือความจริงนะครับ มีไพ่ของไพ่ Queen of Swords ราชินีถือดาบนะ เป็นไพ่ของความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยวในตัวของคุณนะ เป็นไพ่ของโอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้า โอกาสมีไว้ให้คนเห็นคุณเห็นค่า มี Queen of Swords เนี่ย คุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูง คุณเป็นคนที่ผ่านอะไรกับเรื่องราวในชีวิตมาเยอะนะ มีไพ่ของไพ่ Devil นะครับ การพันธนาการ ความหลอกลวง ความลุ่มหลง มีไพ่ของไพ่กิเลส เป็นไพ่ของความรัก ความโลภ ความโกรธ ความหลง หรือมีไพ่ของคนที่จะกลับเข้ามา เหมือนคนที่จะไม่ยอมทิ้งให้กับคุณไปไหนอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ มีไพ่ของห้าเหรียญนะ ความโดดเดี่ยว ความเหน็บหนาวของคนคนหนึ่งนะ มีไพ่ของหนึ่งเหรียญ สิ่งดีๆ โชคดีนะ การเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะครับ มีไพ่ของสิบถ้วย มีไพ่ของสองถ้วย มีไพ่ของความเติมเต็ม ความเป็นครอบเป็นครัว เป็นไพ่แห่งการพบเจอระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ มีไพ่ของไพ่ The Magician เป็นคนที่มีเซนส์ คนที่มีลางสังหรณ์ คนที่มีการคำพูดคำจาที่มีเสน่ห์ในตัวของคุณเอง เป็นไพ่ของคนที่เรียนรู้อะไรแล้ว เป็นคนที่เรียนรู้ได้ไว เป็นคนที่เรียนรู้ได้เร็วนะครับ มีไพ่ของไพ่การปิดกั้นการความอึดอัด มีไพ่ของบางสิ่งบางอย่างที่ไม่อยากที่จะบอกใครก็ได้นะ มีไพ่ของความเป็นผู้ให้ มีไพ่ของความเป็นคิดถึงนะ กับคนคนหนึ่งอาจที่มีไพ่ของการที่เป็นผู้ให้กลับมาเพื่อ ดูแลเพื่อห่วงใยกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ เป็นไพ่แห่งการที่วนกลับการหวนคืนของคนเก่าๆคนเดิมๆที่อยากกลับเข้ามาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองนะครับ ว่ากับสิ่งที่คนคนหนึ่งจะกลับเข้ามาขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่งอ่ะคุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับเขาได้เข้ามาเริ่มต้นในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะครับอ่า หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากที่จะดูดวงกับหมอโต๊ดก็แอดไลน์เข้ามาได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็อยู่ใต้วิดีโอคลิป เข้ามาสอบถามข้อมูลในการดูดวงกับหมอโต๊ดได้นะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ